ประชาธิปไตยที่แท้จริงคือการตัดสินใจบนข้อมูลครบถ้วนนี่คือประเด็นสำคัญ ที่นายสีหศักดิ์ พวงเกตุแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศยกย่องในการสื่อสารเกี่ยวกับ MOU 2543 2544 MOU 43 ถึง 44 ในวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมาแต่ทำไมถึงต้องรอคุยก่อนทำประชามติ นี่คือสิ่งที่ทำให้หลายคนกำลังกังวลว่าประชาชนจะได้รับข้อมูลครบถ้วนหรือไม่ก่อนตัดสินใจและนี่ก็คือจุดที่ส่วนใหญ่ของผู้คนคงพลาดไปเสมอนายสีหศักดิ์ยืนยันว่ากระทรวงการต่างประเทศพยายามให้ข้อมูลให้กับประชาชนให้มากที่สุดเพื่อให้ทุกคนเข้าใจว่า MOU 43-44 จะส่งผลต่อประเทศอย่างไรแต่ทำไมถึงยังไม่มีการอธิบายข้อดีข้อเสียชัดเจนนี่คือคำถามที่น่าสนใจและอาจทำให้เกิดความขัดแย้งนายสีหศักดิ์กล่าวว่ายังไม่ได้พูดถึงการยกเลิก MOU 43-44 และคณะกรรมาธิการในสภากำลังพิจารณาอยู่แต่ทำไมถึงต้องรอสภาพิจารณา หากเป็นเรื่องของประชาธิปไตยทำไมไม่ให้ประชาชนมีส่วนร่วมตั้งแต่ต้นนี่คือจุดที่น่าสนใจและอาจทำให้เกิดการอภิปรายนายสีหศักดิ์ย้ำว่าต้องการให้ประชาชนตัดสินใจบนข้อมูลที่มากที่สุดแต่ทำไมถึงต้องรอคุยก่อน หากเป็นเรื่องของความโปร่งใสทำไมไม่ให้ เปิดเผยข้อมูลทั้งหมดตั้งแต่ต้นนี่คือคำถามที่น่าสนใจและอาจทำให้เกิดความคิดเห็น ที่แตกต่างกันนอกจากนี้ยังมีประเด็นเกี่ยวกับการหารือกับกองทัพและกระทรวงการต่างประเทศเกี่ยวกับความจำเป็นของ MOU 43-44 นายสีหศักดิ์กล่าวว่าไม่ใช่แค่กองทัพที่ต้องพิจารณาแต่ต้องดูในข้อกฎหมายด้วยแต่ทำไมถึงต้องรอคุยให้รอบคอบ หากเป็นเรื่องของความปลอดภัยแห่งชาติทำไมไม่ให้เปิดเผยข้อมูลทั้งหมด และให้ประชาชนมีส่วนร่วมตั้งแต่ต้นนี่คือจุดที่น่าสนใจและอาจทำให้เกิดการอภิปรายในที่สุดนายสีหศักดิ์ยังพูดถึงกรณีนอร์เวย์ให้ บทสนับสนุนในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดแก่กัมพูชาแต่ทำไมกัมพูชาถึงไม่ได้มีการเก็บกู้ทุ่นระเบิดนี่คือคำถามที่น่าสนใจและอาจทำให้เกิดความสงสัยนายสีหศักดิ์กล่าวว่าตนยังไม่ทราบรายละเอียดแต่ทำไมถึงไม่เปิดเผยรายละเอียด หากเป็นเรื่องของความโปร่งใสทำไมไม่ให้เปิดเผยข้อมูลทั้งหมด นี่คือจุดที่น่าสนใจและอาจทำให้เกิดการอภิปรายในที่สุดคุณคิดยังไง คุณเห็นด้วยกับนายสีหศักดิ์หรือคุณมีความคิดเห็นอื่น มาเปิดประเด็นนี้กันในส่วนความคิดเห็น